ไม่กูไปจับมันว่ามึงจะว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ อย่างหมูอย่างหมูเนี่ยตับหวานก็มีบาดเนี่ย
มาเด้อมาเด้อ
อย่างหมาเนาะ
เอาจัดแม่จัดมาตับหวาน
เลยเด้อเมียกูเห็นด่ากูอยู่
เนี่ย
กันอีกแล้ว
เอาสิแหละตับหวานมึง
เสียเสียไปก็พอเนาะ
เร็ว เอาตับหวานตับหวานตับหวาน
เออตับหวานเอา
เอาตัวใหม่
สมัยเรา
เอ้ยของเก๋ครับ ตับหวานครับ
ตาตรงนี้เด้อว่าไง
บ่ซ้อมเนาะ
อ่า
ผมมันยกหัวดิ
สิบนิ้วเลย
แจกแจกแมว
แน่นอนอย่างนี้ครับ
เป็นจะได้หวานเลยวะ
นี่ หมูตัวพันครับ หมอหนึ่ง
สองหมอสองหม
สองหมอเหรอสองหมอครับสองหมอเลย
ว่าหมอหนึ่งหมอนี่สองเมื่อ
ยิบแต่
เออ
กินออกกิน เนื้องัว
ไม่ออกกูอยู่
หวานนอเนื้องัว
โอ้ยผมพูดอะไรได้บอกว่าไปแน่
นี่อย่างนึงครับ โอ้ยอย่างซี่โครง
เอาไปอย่างครับ
โอ้มือกล่องครับ
ได้ละกูเห็นน่ะ
ยกเบื้อง
อ่ายกยกยก
เออแกะข้าวกันไหม
ว่าเลือกตั้งก็เมื่อเงินผู้บริการขย้อนผู้บ่ได้
อืม อืมโอ้ตาหวาน เออ ตามเลย
ขาพยาธิ
อืมขาพยาธิ
บอกแม่บ่ได้
เออ คักเว้ย คักเนี่ย ฝีมือเพชรฆาต
โอ้ยมันจะของหมาหนู
มือเพชรฆาต
โอเคโอเคลุงมา
มือเพชรฆาตมือ
เออ
มึงน้อมเลยนุ้ยยังมีแต่หัว
ยังไม่ได้เขาไม่แล้วเนาะ ใจเย็นนี้แบบบ่ถูก
อย่างนี้เนี่ย สุกแล้ว บ่สุก
เอาเลยเนาะ มาเดี๋ยววะ
ตัวนี้
มาไปต้มกูเถอะ บ่
หวาน
เป็นยังไงก่อน
จังว่าจะกิน
ย่างก้อย
จังว่าจะกินนี้จังว่าจะกิน
กินหลายอย่างเนี่ย
แล้วแต่จังหวะ
แม่ของเฮาเหรอ
คนยันเมียเนาะ
ตอนนี้จะทายมันอีกแล้ว
โอ้ยถ่ายลง YouTube แล้วบ่เห็นดอก
เนี่ยพี่น้องด้วยว่าก็บอก
ว่าว่าว่าคือ
ได้ล่ะ ไปไปเอา
ไป
หาที่เหลือบ่ลุกเลย
บ่ได้เมาเมารถเก่าไง
นี่
ขับรถ
เออ
เกี่ยวโซ่อยู่
บึ๊บ
อืมตามด้วยตามด้วย อืม